ข่าวเสาร์อาทิตย์ คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์
เชิญท่านมาชมคู่ข่าวเสาร์อาทิตย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์มาแล้วนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันนะครับที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้อยู่กับผมภัทรดนัยเทศสุวรรณนะครับ
และดิฉันนีรชาหลิมสมบูรณ์ค่ะ
โอ้โห เผลอแป๊บเดียวเข้าสู่ช่วงวันที่ สิบห้า กลางเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะฮะ เหมือนมีความรู้สึกว่าเพิ่งจะสวัสดีปีใหม่คุณหนึ่ง แล้วก็คุณผู้ชมได้ไม่นานนี้เองฮะ
ค่ะ วันเด็กก็เพิ่งผ่านไปแล้วเราก็เติบโตรวดเร็วมากแป๊บเดียว
ใช่
พรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วค่ะ
เช่นเดียว อ่า ถูกต้อง ถูกต้อง คุณบอกว่าเติบโตเร็วใช่ไหม เช่นเดียวกับเรื่องของราคาอาหาร
ค่ะ
ราคาสินค้าทุกอย่าง
โอ้โห
โอ้โห เรียกว่าขึ้นเอา ขึ้นเอาเลยนะฮะ ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาราคาน้ำมันก็เพิ่งจะขึ้นไป ตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างก็ร่ำๆจะขึ้นกันพอสมควรทีเดียว
ค่ะ
คุณผู้ชม คุณผู้ฟังที่ดูเราอยู่เนี่ย ใช้ชีวิตกันอยู่ยังไงฮะบอกเราหน่อยแล้วกันว่าพื้นที่ของคุณตอนนี้ราคาข้าวของสินค้าเป็นอย่างไรบ้าง
อา <chuckles>
สามารถมาพูดคุยข่าวกับเราได้นะครับ ผ่านช่องทาง Facebook Live ของสำนักข่าวไทยนะครับ เราอยากจะรู้จริงๆว่าช่วงเวลาแบบนี้ที่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากมากๆสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ในแต่ละวันเนี่ย
ค่ะ
คุณมีไอเดียยังไงบ้าง มาแชร์ให้ดูกันหน่อยแล้วกันนะฮะ เราก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าเราจะสามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะฮะ
ใช่ หรือบ่นๆมาก็ได้ค่ะ บางทีก็ไม่รู้จะว่ายังไงอะเนาะ ตอนนี้ถ้าเกิดใครโมโหหรืออะไรขออย่างเดียวว่าอย่าของขึ้นแล้วกัน โอ้โห ถ้าของขึ้นนี่น่ากลัวมากเลยนะ
ถูกต้อง ถูกต้องคืออารมณ์ขึ้นได้ไม่ว่ากัน
แต่ก็ขึ้นแล้วล่ะ <chuckles>
แต่ของอย่าขึ้นแล้วกันนะ
ของขึ้นเลยได้ยินแล้วของขึ้นเลย
ของขึ้นราคาแล้วมันจะมีปัญหาตามมาทีหลังนะครับ รวมทั้งเรื่องของสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า เราก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับ วันนี้ตัวเลขก็อาจจะทรงๆอยู่นะ
ค่ะ
จาก แปดพัน เก้าพัน บ้าง วันนี้ก็ขยับมาอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาท เดี๋ยว เจ็ดพันกว่าคนโทษที
เจ็ดพันกว่าราย
แหมผมนี่จิต
ก็จะแพงไปหมดนะนะ
จิตใจเนี่ยผมมุ่งไปอยู่กับสินค้าราคาที่มันขึ้นมากๆเลยนะฮะ
อืม <chuckles>
อ่ะ เจ็ดพัน กว่าคน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามรายละเอียดกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเรื่องของผู้ที่
ค่ะ
แหมไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย
คุณน่ะเหรอคะ
ไม่ใช่ที่ผมยังคงอยู่กับร่องกับรอยอยู่
<chuckles> อ๋อค่ะ
เรื่องของผู้ที่ ได้คืบจะเอาสองศอก
โอ้โหศอกเดียวก็ว่าแย่
จะจะว่าอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าคือตอนนี้เนี่ย ทางภาครัฐเขาก็ยังคงอนุญาตให้เราเนี่ยใช้ชีวิตกันตามปกติอยู่นะฮะ
ค่ะ
ร้านค้าร้านอาหารเนี่ยก็สามารถเปิดได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีข้อบังคับบางสิ่งบางอย่าง เช่น ตอนนี้เปิดได้แต่ห้ามดื่มแอลกอฮอล์บางพื้นที่ดื่มได้แต่ห้ามดื่มเกินสามทุ่ม แต่ว่าพอได้แล้วเนี่ยอยากจะได้เพิ่มไง
ก็มีแก้วขุ่นๆมา เอามานั่งดื่มกันบ่อยๆค่ะ
อ่าก็มีแก้วคุณคุณมาก็แอบเปิดกันอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปกันที่พัทยากันหน่อยแล้วกันนะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ปลัดอำเภอบางละมุงครับ เขานำกำลังพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจพัทยา ไปบุกจับร้านนี้ฮะ ดูสิครับ ผู้คนนั่งกันขวักไขว่ แน่นกันเลยทีเดียวฮะโอ้โหแล้วก็นั่งดื่มกันอย่างเมามันเลยนะฮะร้านนี้ชื่อว่าร้านซอยตันครับอยู่ที่ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะครับว่า มีร้านเนี่ยแอบลักลอบเปิดให้บริการฝ่าฝืนคำสั่งของตัวเมืองพัทยา โดยเมื่อไปถึงครับก็พบว่าร้านนี้เนี่ย มีการดัดแปลงเป็นร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็มีสระน้ำอยู่กลางร้านท่ามกลางนักท่องเที่ยวนักนักดื่มเนี่ยกว่าห้าสิบคนกำลังเมามันกับการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็โยกไปตามจังหวะดนตรีอย่างสนุกสนานนะครับด้านในก็เต็มไปด้วยกลิ่นบุหรี่คละคลุ้งไปทั่วเลยครับพอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็บอกหยุด ปิดเพลงเปิดไฟเดี๋ยวนี้แล้วก็ทุกคนต้องสวมแมสทันทีเนื่องจากลักษณะของตัวร้านนี้นะฮะถ้าเราดูจากในภาพเนี่ย เป็นร้านที่ถือว่าค่อนข้างปิดมากมีความแออัดยัดเยียดซึ่งถ้าหากมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มีเชื้อโควิดโดยเฉพาะเจ้าโอไมครอนมาเนี่ย
โอ้โฮ
คุณไม่ต้องห่วงเลยว่าห้าสิบกว่าชีวิตที่อยู่ในนี้เนี่ย
หมดค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้นตามมา โอ้โหและที่สำคัญฮะพอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบครับก็พบว่ามีเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปใช้บริการที่ร้านนี้ถึงสามรายด้วยกัน ตอนนี้ทางตำรวจนะครับก็ควบคุมผู้ที่ดูแลร้านนะครับส่งพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตเปิดสถานบริการโดยฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดชลบุรีไม่ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคอันเป็นการฝ่าฝืนของคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดชลบุรีรวมทั้งมีการปล่อยให้เยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเข้าไปใช้บริการด้วยนี่นะฮะโอ้โหและที่สำคัญ คือพื้นที่ของร้านอาหารเนี่ยคือมันมันพื้นที่มันน้อยมากอะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปล่อยให้คนเนี่ยเข้าไปแออัดยัดเยียดกันขนาดนี้อ่ะ
แล้วก็ดื่มกินด้วยกันด้วยอะค่ะ
เออนี่นะฮะ
อา
โอ้โหยังไงล่ะครับเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยทางสบคเนี่ยเขาก็อนุญาตให้ให้บางพื้นที่เท่านั้นที่ในร้านอาหารเนี่ยยังคง จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้นั่นก็คือพื้นที่สีฟ้านั่นเองซึ่งจังหวัดชลบุรีพื้นที่พัทยาก็เป็นหนึ่งในพื้นที่นั่นเหมือนกันแต่ว่านี่ก็คือจำหน่ายเกินเวลาคุณหนึ่ง
ค่ะ เกินเวลา
โอ้คุณดูสิฮะแล้วคือที่สำคัญคือเขาเคยกำหนดไว้ว่าหนึ่ง
ติดลม
เอ่อพื้นที่เนี่ยหนึ่งคนเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อยประมาณ สี่ถึงห้า ตารางเมตร
โอ้โฮ นี่ไม่มีเลย
แต่ว่าเราดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยพื้นที่ประมาณสัก สองร้อย ตารางเมตรของร้านเนี่ยมันมันแออัดยัดเยียดกันเลยทีเดียว
ค่ะ
โอ้โหนี่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่
โอ้
โอ้โหมีการจับกุมร้านที่มีการฝ่าฝืนกันอยู่หลายต่อหลายครั้งบ่อยครั้งจริงๆนะฮะ
ก็เอาจริงค่ะ คือบางคนนี้ไปดื่มกินกันสนุกสนานก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอก
ใช่
ไม่มีใครมาจับหรอก
อืม
หรือว่าอาจจะซี้กันกับเจ้าหน้าที่หรืออะไร แต่สุดท้ายนะ เอาจริงนะคะ มีหลากหลายพื้นที่เลยที่ท่านผู้ว่าสั่งการลงไปโดยตรงเลยว่า อย่ามาวิ่งเต้นนะ จับแล้วก็ต้องจับตามนั้นค่ะ จับโชว์เลยเป็นตัวอย่างอย่างที่จังหวัดมหาสารคามก็เช่นกันนะคะ ฝ่ายความมั่นคงสนธิกำลังกันไปเลยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ลงไปดู เพราะเขาบอกว่ามีคนแอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารกึ่งผับ แล้วก็ปล่อยให้ลูกค้านั่งดื่มกันในร้านด้วย ไม่สนใจคำสั่งของท่านผู้ว่าได้ยังไง ท่านผู้ว่าก็เลยสั่งการลงไปค่ะ พอไปก็เจอจริงๆที่ร้านระเบียงน้ำปล่อยให้ลูกค้านั่งกันแบบนี้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามก็ร่วมกับปลัดฝ่ายความมั่นคง ลงไปพบจริงๆ ก็จะไม่เจอได้ยังไงคะลูกค้าเขายังรู้เลยเนาะเจ้าหน้าที่ก็น่าจะรู้แหละเพราะว่าสั่งได้อะค่ะ
ครับ
ดูขวดเขียวๆกันเลย
ครับ
ก็นั่งดื่มกันอย่างนี้กันโต้งๆเลยเหล้ายังตั้งอยู่บนโต๊ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังอยู่เลยค่ะเนี่ยยังชงกันอยู่ ก็โดนกันไปค่ะสี่โต๊ะสิบกว่าคน โดยมีนางสาววัฒนาโชคภักดีอายุห้าสิบปีก็รับว่าดิฉันนั่นแหละเป็นเจ้าของร้านเอง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเจ้าของใช่ไหมงั้นเอาไปเลยค่ะ เรื่องของการฝ่าฝืนคำสั่งเขาเขาห้ามนี่ห้ามบริโภคสุรา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้าน ปรับนะ ถึงจะไม่เกิน สองหมื่น บาท ปรับไม่เยอะแต่ก็โดนค่ะ ทางด้านป้องกันจังหวัดมหาสารคามท่านทองแดงปินาเกก็บอกว่าตอนนี้มาตรการของโควิดนะมันจะต้องเข้มข้น เพราะว่าโอไมครอนก็มานี่ยืนเช็คกันอย่างนี้เลยนะคะ แต่งตัวกันไปเต็มยศเลยไปตรวจแบบนี้ค่ะ ที่ต้องเข้มข้นก็เพราะว่ามีคนฉวยโอกาสเยอะ
ครับ
นี่ถ้าเกิดหย่อนหย่อนยันยานปล่อยไปรับรองพรึบพรับกันเต็มผับแน่นอนนะคะ ก็พยายามจะเทสระบบกันอยู่เรื่อยๆ แอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แอบเปิดเป็นร้านกึ่งผับบางที่ถึงขนาดไปเอาโรงงานร้างโกดังร้างเปิดเป็นผับกันเลยทีเดียว
อ๋อ ใช่ ๆ เหมือนที่เราเคยนำเสนอกันเมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่า คนก็เครียดนะคะ ก็เข้าใจว่าอยากสนุกอยากจะสังสรรค์กัน แต่ก็ยังผิดอยู่ค่ะ ผู้ประกอบการที่ฉวยโอกาสท่านผู้ว่าก็บอกว่าจะมีมาตรการเข้มข้นไปดำเนินคดีตามกฎหมาย ย้ำว่าทุกรายค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมามีการจับกุมไปแล้วถึง หก ร้าน ในอำเภอเมือง สี่ ร้าน แล้วก็ที่อำเภอกันทรวิชัยอีก สอง ร้าน อ้าว เอาจริงเอาจังกันนะคะ เพราะฉะนั้นระวังเลยใครที่ยังขายอยู่บางทีเนี่ยเราก็อาจจะแอบเห็นเหมือนกันว่าในแก้วสีขุ่นๆนะใช่น้ำแก้ควยหรือเปล่านะที่เขากินกินกันนะ
บางที่ บางที่หนักข้อกว่านั้น บางที่เอาเป็นเป็นถังมาเลยอ่ะ
ที่ไหนคะ
ผมเคยเจออยู่ เป็นถังแบบเหมือนถังไว้สาดน้ำตอนสงกรานต์อ่ะ
โอ้ย แล้วในถังคือ
ก็เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อ๋อ
แล้วก็มีหลอด
อ่ะมีมีมี
หลอดจิ้มกันมาโต๊ะหนึ่งก็ถ้าสามคนก็หลักสามหลอดสี่หลอดอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ย
นี่นี่คุณไปทำข่าวใช่ไหมคะไปสังเกตการณ์อย่างนี้เหรอคะ
ผมไปสังเกตการณ์มาครับคุณหนึ่งฮะใช่ใช่ใช่ผมผมเป็นเป็นคนชอบสังเกตอ่าอะไรเงี้ย
อ๋ออุ้ยขยันเนาะกลางค่ำกลางคืน
<laughs> ใช่ใช่เอ๊ะคุณอย่ามองผมแบบนี้เลยครับคุณหนึ่งครับอ่าไม่เอานะฮะ อันนี้คือที่ไหนนะที่ทางภาคอีสานใช่ไหมมหาสารคาม
มหาสารคามค่ะ
ยังไม่หมดฮะ ลักษณะของคนที่ฝ่าฝืนเนี่ยมีทุกที่ทุกจังหวัดทุกภาคจริงๆ
ก็แอบแอบค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปกันที่จังหวัดตรังกันบ้างนะฮะ ลงใต้ไปดูที่นั่นกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ที่นั่นมีสองร้านครับ เปิดติดติดกันเลยโอ้โหเนี่ยฮะปล่อยให้มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เปิดเกินเวลานะฮะแล้วก็มีที่สำคัญมีการจัดโปรด้วย
โอ้โฮ
แอลกอฮอล์ราคาถูกโอ้โหก็เลยทำให้อะไรล่ะพอโปรออกมาแบบนี้ลูกค้าก็เลยเข้ากันมาอย่างแน่นๆกันเลยสิฮะ
เพียบ ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับตอนสี่ทุ่มนี่เองครับผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเนี่ยคุณขจรศักดิ์เจริญโสภาเขาก็เลยสั่งให้ปลัดฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนำกำลังเข้าไปตรวจสอบร้านสองร้านที่มีพลเมืองดีแจ้งเข้ามาว่าแอบลักลอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เปิดเกินเวลาด้วยร้านนั้นชื่อว่าร้านตู้แดงและร้านโฟเจนฮะอยู่ในตัวเมืองเทศบาลนครตรังนี่เองพอไปถึงนะฮะเจ้าหน้าที่ก็พบว่าสองร้านเนี่ยอยู่ติดกันเลย แต่ละร้านเนี่ยมีนักดื่มเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนคุณดู
โอ้โฮ
เยอะกว่าที่พัทยาพัทยาประมาณสัก ห้าหกสิบ ก็ถือว่าแน่นแล้วนี่ ร้านลักษณะค่อนข้างที่จะมีพื้นที่จำกัดจำเขี่ยมากกว่าแต่ว่าคนเยอะกว่า
อา
เจ็ดถึงแปดสิบ คนนะฮะ
ก็มีโปรค่ะ ก็เลยไปกันเยอะ
<laughs> ถูกต้อง
เออ
คือทุกโต๊ะนี่นะฮะพอไปตรวจสอบเนี่ยพบมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันทุกโต๊ะ แล้วก็มีการนั่งกันอย่างแน่นแทบจะไม่มีการเว้นระยะห่างกันเลยนะฮะโอ้โหคุณดูสิครับ
อ๋อ
โอ้โหถือว่ามีความสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดเป็นอย่างมากรวมทั้งนะฮะที่สำคัญที่เจ้าหน้าที่ไปพบไปเจอก็คือ มีการจัดโปรโมชั่น ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ราคาถูก นี่คือร้านตู้แดงนะฮะ ส่วนร้านโฟเจนเนี่ยอีกหนึ่งร้านที่อยู่ติดกันเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็พบว่ามีการปล่อยปละละเลยให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีฮะเข้าไปใช้บริการเบื้องต้นตอนนี้ตรวจสอบพบหนึ่งคนนะฮะ
ค่ะ
นั่งดื่มเหล้าอยู่ในร้านโดยไม่การโดยไม่มีการตรวจบัตรประชาชนหรือว่ามีการขอดูหลักฐานแต่อย่างใด
โอ้โฮ นั่น
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวเจ้าของร้านครับทั้งสองร้านเลย เข้าไปให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โอ้โห นะฮะนี่คือ
มีเยอะค่ะ
มีเยอะเนี่ยทั้งภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันออกคือตอนนี้เนี่ยทางสบคเขาประกาศเบื้องต้นเลยนะว่า
ค่ะ
คือคือคุณร้านอาหารเนี่ย ในพื้นที่สีส้ม คุณก็ยังเปิดได้แหละแต่ขออย่างเดียวยังไม่ให้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน
ค่ะ อืม
นี่คือสิ่งที่เขาขอ คือก็ไม่ได้ที่จะตัดช่องทางในการทำมาหากินเพียงแต่ว่าในช่วงเวลาแบบนี้นะฮะสถานการณ์เรื่องของโควิดมันยังไม่มีความน่าไว้วางใจอะไรที่มันจะลดความสุ่มเสี่ยงได้ก็อยากจะให้ช่วยกันหน่อยแต่ว่าเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือฝ่าฝืนกันหลายพื้นที่มาก
ค่ะ ใช่ เพราะว่าถ้าตัวเลขไปถึงหมื่นเนี่ยไม่อยากคิดเลยว่าเดี๋ยวจะปิดกันอีก
ครับ
ถ้าปิดไปเลยเดี๋ยวจะเดือดร้อนทั้งผู้ประกอบการ แล้วก็พวกเราก็จะเหม่อๆเหงาๆกันอีกนะคะ อยู่กันแบบครึ่งทาง
ครับ
เอาเป็นว่าเขาเปิดกี่โมงก็เท่านั้นแหละ
ใช่ใช่ตอน ถูกตอนนี้ก็คือทำตามกฎหมายที่เขากำหนดไว้ก่อนแล้วกันนะฮะอดเปรี้ยวไว้กินหวานอ่าพูดกันง่ายๆนะฮะ
ค่ะ อดดื่มไปกินอย่างอื่นแทนตอนนี้ ในกรุงเทพมหานครก็มีค่ะ ไม่ได้น้อยหน้าเลย
เมืองหลวงก็เอาอะฮะ
โอ้โห ก็ที่คุณไปเจอมานั่นแหละ <laughs> คุณไปเจอที่ไหน กรุงเทพเยอะนะคะ นี่ลงพื้นที่กันแล้วค่ะ พบเหมือนกันว่ามีร้านที่ฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉินตามนโยบาย ก็ลงไปตำรวจลงไปเองเลยค่ะ ทางด้านตำรวจผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกสั่งคุมเข้มอยู่แล้วว่าร้านอาหารสถานประกอบการช่วงนี้ต้องปิดตามเวลากำหนดห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ก็ยังมีมาอยู่ค่ะ ก็เลยเอากำลังไปตรวจสอบ พบว่าร้านนี้คือร้านชบาไพรสองถนนพระรามหกแขวงรองเมืองเขตปทุมวันโอ้โหอยู่กลางเมืองใช่
อันนี้กลางเมืองเลยนะ
ใช่อยู่กลางเมืองเลย เข้าไปดูสิซอยเล็กซอยน้อยเป็นซอกเป็นหลืบอยู่อย่างนั้นนั่นแอบนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันจริงๆค่ะ ก็เป็นคนดูแลร้านหนึ่งคนเป็นผู้ชายพนักงานอีกห้าคนสัญชาติไทยแค่คนเดียวที่เหลือเป็นชาวลาวนะคะ มีผู้ใช้บริการเจ็ดคนอันเนี้ยแปลกนะคะ ร้านเหมือนอยู่ในซอกแล้วเปิดให้เฉพาะเจ็ดคนนี้นั่งดื่มกันนะคะ
อ้าว
เอออาจจะมีร้านที่เปิดเป็นกลุ่มเล็กๆ กลุ่มปิดหรือเปล่าก็ไม่ทราบมีผู้มีผู้ใช้บริการเพียงแค่เจ็ดคนเท่านั้นค่ะ ตอนแรกเนี่ยเห็นก็นึกว่าเหมือนเป็นบ้านปกติ เพราะว่าไม่ได้ดูเหมือนร้านใหญ่โตหรูหราอะไรนะคะ
อ่าอ่าอ่าครับ
อันนี้เป็นซอกซอยเข้าไปหลืบเล็กๆ แล้วก็ไปเจอค่ะ แต่ยังไงก็โดนอยู่ดีนะคะ ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้ว่ากรุงเทพมหานคร คดีนี้ก็ต้องโดนอยู่แล้วตามพรบโรคติดต่อและพรกฉุกเฉิน อ่าเนี่ยเหมือนกับเปิดให้เป็นบ้านเล็กๆข้างบน
ครับ
นะคะ ก็โดนจับกันไป แต่ตำรวจก็เก่งนะ ต้องชื่นชมว่ากรณีนี้คือเอาจริงรู้ละทุกซอกทุกซอยไปสืบมาได้ค่ะ
อืมคืออย่างในพื้นที่กรุงเทพมหานครเองเนี่ยท่านผู้ว่าเขาก็ออกประกาศใช่ไหม
ค่ะ
ว่าให้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้อยู่แต่ว่าขอให้ภายใน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือสามทุ่มนั่นเองนะฮะก็ยังพบว่ามีหลายจุดหลายร้านหลายซอกหลายซอยที่ยังมีแอบฝ่าฝืนกันอยู่ยังไงก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพราะว่า
สามทุ่ม ค่ะ
ถ้าเราช่วยกันสถานการณ์ของโรคเนี่ยมันก็อาจจะเบาทุเลาเบาบางลงไปเราก็อาจจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้เร็วมากยิ่งขึ้น
อื
เออเราก็
มจะได้ดื่มกันยาวกว่านี้
อ่ะเราก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเออก็เพื่อความสนุกสนานของทุกคนแต่ว่าคนที่อาจจะยังใช้ชีวิตได้ไม่ปกติต้องให้
เอาอย่างนั้นเลยค่ะ ค่ะ
มือปราบสัมภเวสีชื่อดังอย่างหมอปลาเนี่ยมาช่วย
เอ้าผีสิงเหรอคะ
นี่ไม่ใช่อยู่สิงห์อยู่ลาดลี
โอ้
อ่าผี
เลยไปหน่อยนึง
อ่าผีลาดลีอันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยแล้วกันนะหลายคนน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วเพราะว่ามีผู้หญิงน้องอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นฮะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอยู่ที่บ้านโป่งนี่แหละฮะ
โอ้โห ค่ะ
เอ่อเขาบอกว่ามีอาการแปลกๆลักษณะเนี่ยเหมือนโดนผีเข้าสิง
เอ้า
แล้วชอบพูดจาแปลกๆพูดกับสามีพูดกับญาติญาติพูดกับคนแถวบ้านว่าขอกินเลือด
อุ้ย
อยากกินไส้สดอ้าว พอแบบนี้เนี่ยนะเราต้องบอกว่าเรื่องนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ต้องใช้วิจารณญาณนะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนะฮะวันนี้เองฮะเมื่อวานเมื่อวานครับเมื่อวานขออภัยฮะเมื่อวานคุณจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลาเนี่ยมือปราบสัมภเวสี หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าบ้านหลังนี้ฮะน้องอายุสิบเจ็ดปีเนี่ย คือใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากลักษณะของน้องเขาเนี่ย
อ้าวหาม
พูดจาแปลกๆนะฮะ แล้วก็มีลักษณะเนี่ยโอสันเหมือนเหมือนผีเข้าอันนี้ญาติๆเขาบอกมานะก็เลยอยากจะให้หมอปลาเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือมาดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องเพราะน้องอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นฮะ
ค่ะ
ญาติญาติเนี่ยเขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะครับบอกว่าน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ย ที่ลักษณะอาการแปลกๆเนี่ยน้องเขาบอกว่ามีคนแก่เนี่ยมาเข้าสิง
อ้าว
แล้วถามว่าคนที่มาเข้าสิงเนี่ยเป็นใครรู้จักหรือเปล่าน้องก็บอกว่าคนที่มาเข้าสิงเนี่ยอายุแปดสิบสี่ปีแล้วนะ
อู้
ชื่อว่าติ๋มเป็นคนบ้านโป่งเหมือนกันนี่แหละฮะ
ยายติ๋ม
ใช่เป็นคนที่น้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือไว้ตอนที่ยายติ๋มเนี่ยประสบอุบัติเหตุเมื่อ สี่ถึงห้า ปีก่อนแล้วก็บอกกับน้องว่าฉันเนี่ยชอบในความมีน้ำใจของเธอถูกชะตากับเธอมาก
อ้าว
อ่าก็เลยมาขอเข้าสิงแล้วก็มักจะพูดนะฮะว่าคือนี่อันนี้คือญาติบอกนะว่าน้องเนี่ยชอบพูดในลักษณะที่ว่าขอกินเลือดแล้วก็อยากจะกินเครื่องในทั้งตับไตไส้พุงกินสดๆเลย
อุ๊ยกลัว
มันก็เลยสร้างความหวาดกลัวหวาดวิตกกังวลให้กับญาติๆที่อยู่บริเวณโดยรอบ ไปถามสามีฮะน้องเขามีสามีฮะ น้องบอกว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวเองแล้วก็น้องเนี่ยที่เป็นภรรยาเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างปกติมากทำงานอยู่ด้วยกันปกติช่วยกันทำมาหากินแล้วก็เลี้ยงลูกน้อยอีกหนึ่งคนจนกระทั่ง เมื่อสามวันก่อนฮะ ภรรยาของตัวเองเนี่ย มีอาการผิดปกติฮะ
เป็นไงคะ
อาการมันชักมันเกร็งมันหมดสติ พอลุกขึ้นมาได้มีสติ พูดจาแปลกๆเฉยเลย
โอ้
มันเกิดอะไรขึ้น สามีก็ยังบอกว่าเฮ้ยงงอยู่เลยนะเนี่ยอ่ะพอพอเรื่องมันเกิดแบบนี้ก็เลยแจ้งไปยังหมอปลาว่าหมอปลาครับหมอปลามาช่วยดูภรรยามาดูญาติญาติของดิฉันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอหมอปลามาถึงฮะ หมอปลาก็มาเห็นน้องเนี่ยน้องอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยอยู่ในสภาพอิดโรยอ่อนแรงเหลือเกินญาติญาติเนี่ยบอกกับหมอปลาเนี่ยอย่างที่เราเล่าไปเลยว่าน้องเนี่ยถูกผีคนแก่เข้าสิงหมอปลาก็ไม่เชื่อหมอปลาก็เลยอ่ะขอเดินเข้าไปพูดคุยสอบถามกับน้องหน่อยแล้วกัน
ค่ะ
ว่าน้องเนี่ยเกิดอะไรขึ้น หมอปลาแนะนำว่าไงรู้ไหมฮะคุณหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
ยังไงคะ
หมอปลาบอกว่าให้น้องนี่นะฮะ กลับไปนอนในบ้าน แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ อ้าวทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
เฉยๆไว้
เออเฉยๆว่าใช้ชีวิตตามปกติทำเหมือนไม่ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องอะไรหมอปลาบอกว่าอาการที่น้องคนนี้เป็นอยู่เนี่ยนะฮะ หมอปลาไม่ได้บอกว่าเป็นผีสิงนะหมอปลาบอกว่า น้องเนี่ยอาจจะมีความเครียดสะสมอยู่หลายเรื่องหลายปัจจัยเหลือเกินที่ประเดประดังกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงิน
อ๋อ
เรื่องของสถานการณ์ในครอบครัว
โอ้โฮ
โดยเฉพาะสามีของน้องเนี่ย น่าจะรู้อยู่แก่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น
อ้าว
หมอปลาบอกเลยนะว่าน้องอายุสิบเจ็ดปีคนนี้เนี่ยไม่ต้องเครียด ใช้ชีวิตตามปกติแล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้น้องเนี่ยยิ่งเครียดสะสมเข้าไปอีกนั่นก็คือแรงกดดันจากรอบข้างคุณหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
อ๋อ
ที่มักจะบอกว่าผีเข้า ปอบเข้าสิง คนอะไรจะมาอยากกินไส้กินตับสดๆแบบนี้ มันก็เลยทำให้น้องเนี่ยเกิดอาการเครียดใช่มันก็เลยเกิดอาการคิดวนไปวนมาคิดซ้ำไปซ้ำมาใช่มันก็เลยนี่แหละฮะเป็นปัญหาที่ทำให้น้องเนี่ยเกิดอาการแบบนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงหมอปลากันหน่อยนะฮะ
ไปกันใหญ่ หรือเราจะผีสิงจริงเนาะ ค่ะ
ที่เห็นน่ะคือ มันก็เขาเรียกว่าประเมินเบื้องต้นเลยว่า อาการเหล่านี้มันไม่ใช่อาการของคนที่โดนผีเข้าหรอก ไม่ใช่ผีเข้านะ แต่ผมเชื่อว่าแต่ผมเชื่อว่าคนบริเวณเนี้ยเชื่อเรื่องผี เข้าใจผมไหมพอเชื่อเรื่องผีปั๊บอ่ะแล้วเด็กมันได้ยินมันมันได้ฟัง ผสมผสานกับตัวของน้องเนี่ยนี่คือส่วนตัวนะ ตอนเนี้ย แล้วเขาเครียดมากด้วย อันนี้ผมไม่รู้นะว่าจะเครียดเรื่องอะไร แต่ผมคิดว่าคุณสองคนน่ะนอนคุยกันอ่ะคุณน่าจะรู้ดีกว่าพวกผม
นี่คือสิ่งที่หมอปลาบอก น่าชื่นชมนะ
ค่ะ
ถือว่า มันต้องแก้กันที่ตั้งแต่ต้นเหตุอะ
ใช้เหตุผล
ไปคุยกันว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าจากที่หมอปลาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยบอกว่าปัญหาที่มันเกิดเนี่ยน่าจะมาจากส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของปัญหาครอบครัวเป็นสิ่งที่สามีของน้องสิบเจ็ดเนี่ยน่าจะรู้อยู่แก่ใจและสิ่งสำคัญที่จะช่วยน้องได้มากที่สุดก็คือหันมาพูดคุย
ค่ะ ใช
มาปรึกษาปัญหากันมาเคลียร์กันในครอบครัวเคลียร์กันให้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเครียดทำไมถึงมีปัญหาสะสมกันเข้ามามากมายขนาดนี้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ละกันขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ
่ ค่ะ ก็ต้องใช้สติ ถ้าเกิดหมอปลาบอกว่าเป็นเพราะผีเข้าหรืออะไร ไปกันใหญ่เลยค่ะคราวเนี้ย
อ่าใช่มันอาจจะเตลิดโอ้โหมัน่ไม่รู้ว่าจะออกไปในทิศทางไหนก็ไม่รู้นะฮะอาจจะเป็นจากผีสิงไปเป็นผีการผีอะไรก็ว่ากันไปเออ
ใช ค่ะ ก็ไปทางเส้นนครสวรรค์ขึ้นเหนือไปสายเอเชียนะคะ
เนี่ยไปอ่าไปไกลกันอีกนะฮะอ่า ขอให้หายไวๆนะฮะ
อ่ะ มาถึงคนที่เครียดในสังคมมันก็มีเยอะค่ะแล้วยิ่งมาบอกว่าอยากกินเลือด
ครับ
อยากกินไส้สด อยากกินสามชั้น
อืม
อยากกินสันใน ก็ต้องถามว่า เอาหมูหรือเนื้อ
โอ้อันนี้ยากเลยเพราะว่าแพงมากจริงๆลำพังจะหมูปิ้งไม้ละห้าบาทตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นเจ็ดบาทสิบบาทแล้วถ้าไปกินหมูสามชั้นอีกกิโลจะสามร้อยเข้าไปแล้วลำบากเข้าไปอีกนะคุณหนึ่งนะ
อื้อหือ ใช่ อย่าพึ่งเลย โอ้โห ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าพักก่อน ไปกินอย่างอื่นก่อนดีกว่า ช่วงนี้อย่างอื่นมีให้กินก็กินกันไปนะคะ ชาวอีสานเมื่อวานนี้ฉันอ่านข่าว ไปหาปลาไหลหากบหาเขียดกันแล้วค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้าน และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นทางเลือกนั่นก็คือจระเข้ค่ะ จระเข้ถูกกว่าหมูแล้วนะทุกวันนี้ <laughs> ปิ้งขายกันเลยทีเดียว ไม้ละยี่สิบแต่ไม้ใหญ่มากนี่เนื้อจระเข้นะคะ ไปดูที่ฟาร์มวีชัยฟาร์มที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี เขาบอกว่าเขาขายจระเข้เมื่อก่อนนะคนไม่ค่อยนิยมหรอกค่ะก็เพราะว่าจระเข้กินไม่เป็นไม่รู้จักอาจจะเห็นว่ามันน่ากลัว แต่พอหมูแพงเอ๊ะจระเข้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
อ่ะถือก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกน่าสนใจนะเอายังไงดี
เอาละเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ลูกสาวเจ้าของฟาร์มพี่มินตราก็เลยบอกว่าตอนนี้เรามีเนื้อจระเข้นี่ปิ้งกันไม้ใหญ่ๆอย่างนี้ขายนะคะ ไม้ละยี่สิบบาทอยากให้ลอง พอลองจะรู้ว่าเฮ้ยอร่อยนะ เหมือนเนื้อไก่ผสมเนื้อปลาผสมเนื้อหมูไปด้วย มันจะหยุ่นๆสีขาวๆค่ะ
โอ้นี่คือราคากิโลแต่
เนื้อสดหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ต่อกิโลใช่ไหมของจระเข
เห็นไหมถูกกว่าหมูแล้วอะจระเข้ยืนยิ้มอยู่หน้าฟาร์มที่ทวีชัยฟาร์มนะคะ
้ โอ้จริง จริง
จระเข้หันจระเข้ย่างลูกชิ้นจระเข้เนื้อจระเข้สดเลือดจระเข้ไข่จระเข้เอาขายกันให้หมดค่ะ ขายดิบขายดีนะ เพราะว่าเป็นทางเลือกที่ดีในตอนนี้โอ้โหหน้ามัน
คือ คือถ้าดูดูภาพแบบเนี้ย
ก็ไม่อยากกินนะ
มันก็ไม่กล้ากินแต่เอากงๆเลยแต่ว่าถ้าเนี่ยมาเห็นในลักษณะที่แบบว่ามี่ไม้แบบนี้เนี่ยย่างหมักซอสอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็ก็พร้อมที่จะลองพร้อมที่จะชิมอ่ะ
เอากงๆใช่ อ่ะได้อยู ใช่ คือดูราคาแล้วมันได้อยู่อะโลละร้อยห้าสิบ
อ่ะมันสามารถจับต้องได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หมูนี่เราก็ไม่นึกอยากแล้ว ตอนนี้กลัวไปหมดนะคะ ราคาเกือบ สองสามร้อย แล้ว น้ำหนักจระเข้มันก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวอายุประมาณสี่ขวบหนักสี่สิบกว่ากิโล ความยาวสักสองเมตร อันนี้กินได้แล้วนะคะ โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ซื้อทั้งตัวไปเลยไหม เอาไปทำกินเองที่บ้าน
อ่ะถ้าซื้อทั้งตัวถ้าอยากได้ทั้งตัวเอาไปทำกินในครอบครัวเนี่ยต้องต้องต้อง
บอกไม่ต้องทำ คุณทำได้เหรอ
ก็ไม่รู้แล้วก็ลองดูก่อน
ไปขังไว้ในห้องน้ำก่อน กินเมื่อไหร่ค่อยเอามาทำ
<laughs> ให้ให้เขาจัดการให้ก่อนสิคุณหนึ่งคุณอย่าไปซื้อสดๆแล้วก็ไปไปล่ามคอไว้อยู่ที่บ้านไม่ได้คุณหนึ่ง
เอาเหรอคะ ไม่รู้ว่าใครจะกินใครนะ
ถูกต้องครับ
ถ้าซื้อไปเป็นๆ
ถ้าซื้อเป็นตัวเท่าไหร่
ตัวละพันหนึ่งค่ะ ตัวเล็ก
โอ้เนี่ยคุณดูคุณดูหน้าคุณดูคุณดูภาพสิ
อ่ะน่ากินไหมอ้าม <laughs> เออ
โอ้โห
เอาไปตัวละพันหนึ่งนะ
อันนี้อันนี้ก็ต้องก็ต้องคิดหนึ่งเหมือนกันนะ
ซื้อไปสักสามตัว บ้านช่องนี้ไม่ต้องอยู่กันแล้วนะคะปล่อยให้จระเข้อยู่ไปฟังเสียงเจ้าของฟาร์มคุณมินตรากันค่ะ
ครับครับ
ครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับอ่าของราคาจระเข้ครับ
ถ้าเป็นราคาก็ถือว่า ราคาลงนะคะ ราคาตกต่ำแต่ต้นต้นทุนเนี่ยสูงขึ้นค่ะ เพราะว่าหมูแพงไก่แพง แล้วตรงเนี้ยอาหารเราอะจระเข้ก็ต้องกินโครงไก่อะค่ะ แล้วก็เลยทำให้ต้นทุนสูงแต่ว่าทีเนี้ย
อืม
เราเอามาขายให้คนไทยอะค่ะ เราจะขายราคาสูงไม่ได้ อยากให้คนไทยได้รู้จักอะค่ะ ก็เลยจะต้องขายในราคาที่ต่ำเพื่อที่เป็นการหมุนเวียนได้ระบายจระเข้ที่ว่าลูกฟาร์มอะค่ะ
อืม
ซื้อเราไปเลี้ยงได้ระบายขึ้นมาทำเป็นเนื้อขายอะค่ะ
อืม อืม
อ๋อ จริงๆต้นทุนเขาก็แพง แต่ว่าที่เขาขายราคาถูกเพราะว่าตอนนี้อยากจะช่วยกัน เพราะว่าจระเข้มันกินไก่
แม่
<laughs> ไก่ก็แพง
แม่
ต้นทุนจระเข้ก็แพงตามไปด้วยชื่นชม
อยู่กรุงเทพดีๆไปลาดลีเฉยเลย
ก็พี่ๆเขาใช่ใจดีนะ ก็อยากจะชื่นชมเขานะคะ เพราะว่าแบกรับต้นทุนเพื่อผู้บริโภคจริงๆค่ะ ช่วยกันอุดหนุนหน่อยกันแล้วกันนะคะ เนื้อจระเข้มีประโยชน์มากอ่ะดิฉันอ่านประโยชน์ดิฉันเคยกินเคยกิน
คุณเคยกินไหมคุณเคยกินหรือเปล่า อ่าเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
ก็เป็นคนนครสวรรค์ก็กิน
อ่าอ๋อใช่อ่ามีเป็นไงรสชาติมันจะรสชาติมันจะเหมือนกับที่เอ่อพี่มินตราเขาบอกไหมว่ามันจะเหมือนทั้งไก่มันจะเหมือนทั้งปลามันจะมีหมูเข้ามาผสมด้วย
ใช่ที่นั่น ใช่ค่ะ รสชาติแบบนั้นเลย อร่อยนะคะ อยากจะให้ลองทานดู เพื่อสนับสนุนเกษตรกรที่เลี้ยงจระเข้ด้วย เพราะว่าราคาตกต่ำช่วยเขา
คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือต้องยอมรับว่าเจ้าเนื้อจระเข้เนี่ยคือมันจะสามารถทำราคาแล้วก็มีรายได้เข้ามาได้เนี่ยเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเขาชอบเข้ามาทานอาหารที่แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยไม่มีไม่มาปั๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ฟาร์มจระเข้ต่างๆที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยไว้ทำเนื้อขายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหนอ่ะ
แต่จระเข้เนี่ยมันไม่เหมือนสัตว์อื่นค่ะ เขาอาจจะต้องขายหนังเป็นหลัก เพราะว่า
อืม
ตัวหนึ่ง สามสิบสี่สิบ กิโล มีเนื้อแค่ สิบ กิโลค่ะ
อ่า
เนื้อมันน้อย
ครับ
น้อยกว่าหมู น้อยกว่าสัตว์อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อมันก็ขายแพงไม่ได้ด้วย เราก็ต้องช่วยเขาไปอุดหนุนหน่อย มันจะเหมือนไก่เหมือนหมูก็จริง แต่มันจะมีคาวๆเหมือนปลานิดนึง ส่วนใหญ่ก็ต้องใส่เครื่องเทศหรือว่ามาปิ้งเอามาย่างแบบนี้ค่ะ
อ๋อไปทำพวกผัดผงผัดเผ็ดผัดกระเพราอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ อ่าอร่อย อร่อย อร่อยมากนะคะ
อ่ะ
และมีประโยชน์ด้วย เนื้อจระเข้มีสารคลอริกแอซิดช่วยบำรุงร่างกายลดคอเลสเตอรอล ก็คือมันจะไม่ได้มีคอเลสเตอรอลเยอะเหมือนเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรยังไง
คือขอภาพ insert ที่มันเป็นแพ็คมาได้ไหมเออมาอ้าปากแบบนี้เนี่ย
ก็มันน่ากินนะดูสิ
ชวนให้คุณผู้ชมกินกันเนี่ยมันจะมีใครกล้ากินไหมฮะอ๋อ
อ่าเนื้อปลาแบบว่าช่วยกันกินหน่อยราคา
อ๋อหมายถึงว่าอ้าปากนี่คือ
ประชาสัมพันธ์ให้กินเนื้อจระเข้มากขึ้นค่ะ นี่ถ้ากินไปแล้วนะ จะช่วยลดอาการหอบหืด แต่เวลาคุณเห็นใกล้ๆนี่จะแบบ
ครับ
<laughs> อาจจะเป็นไปได้ผลข้างเคียง
ใช่ เราเนี่ยจะหอบหืดซะก่อนนะฮะถ้าเห็นจากสภาพเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
ใช่ อ่าถ้าซื้อไปเป็นๆนะคะ ช่วยเรื่องภูมิแพ้และระบบทางเดินหายใจค่ะ ตอนนี้เขายอมขายราคาถูกแล้วก็ไปลิ้มลองกัน ดีต่อสุขภาพ ดีต่อคนเลี้ยง ดีต่อกระเป๋าสตางค์เราด้วย เพราะว่ามันถูกกว่าเนื้อหมูนะคะ
เออ โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
แต่ว่าถ้าซื้อเยอะๆซื้อในราคาเหมาเหมาเนี่ยเป็นสิบกิโลขึ้นไปก็อาจจะได้ราคาถูกกว่านี้ใช่ไหม
เป็นๆก็ได้ค่ะ ไปชำแหละเอง
ไม่เอาไม่เอา
เอาไม่เอาเหรอคะ
ไม่เอาไม่เอาจ้ะไม่เอาจ้ะ
อ่าใจไม่ถึง
โอ้จ้ะใจไม่ถึงจ้ะพี่จ๋าไม่เอาจ้ะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีมาอีกแล้วฮะ
<laughs> ค่ะ
อุทาหรณ์เตือนคนที่ชอบสั่งซื้อสินค้าออนไลน์
ซื้ออีกอย่างได้อีกอย่าง
สั่งหนึ่งได้สองสั่งสองได้สามส่วนจะเป็นอะไรช่วงหน้ามาติดตามกันนะครับ
ค่ะ
คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์
คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์